สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงยูน ได้พาพี่พาน้องไป ย้ายกุฏิเก่าของหลวงพ่อเขียด วัดประชาสามัคคี เพิ่นเซาใช้กุฏินี้แล้วเพราะว่าเพิ่นได้เฮ็ดกุฏิใหม่ขึ้นมาสร้างกุฏิใหม่ขึ้นมาอยู่แล้วเพิ่นก็เลยกุฏิเก่าเพิ่นเลย บ่ได้ใช้เพิ่นว่าเลยก็หามออกมา สิเอาไปไว้เลาะๆกำแพงวัดพู้นแหละ มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิเป็นจั่งใดหาม กันหลายคน สิบกว่าคนพู้นแหละยี่สิบพู้นแหละ ม่วนครับพี่น้อง
เราไปที่สองงานนะขาละ สองงานละ
ครับตอนนี้ก็หามมาก็ ติดง่าไม้ครับ ง่าไม้ขวางอยู่ ก็ว่ามันหามออกมาบ่ได้ดอกมันสิติดง่าไม้ก็ ตอนนี้เราก็กำลังให้ผู้ใหญ่ขึ้นไปตัดง่าไม้ลง แล้วก็ได้หามต่อครับ ครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ลุงยูนแหน่เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงยูนได้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ดีๆก็สิเอามาให้เบิ่งอีก ครับ
ไป ติดนี่บ่
สามเออ
ได้อยู่
เบี่ยง
เบี่ยง
เอา นั่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้มาดูเอาไม้เงี้ยอยู่พี่เนี่ยไม่อยู่ข้างหน้าพี่เอามาพี่ ผมใส่แล้วนะ
นี่ดิ ขึ้นต้นตัดต้นนั้น
คุณคุณข้าองค์ ตกว่ะตกกันที่แล้วนี่
โอ้ยปอดจีนบาดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไถนาอยู่ไถนา
นี่นาแล้วเนาะนั่น
อันนี้
ไปยังตรง ตั้งด่างดิเออ เออเออ ขึ้นหนักทั้งนี้ อ่อนไปบ้านนี่
บอน
เบรกกันมาเบรกกันเบรกกันเบรกกัน ส้นกูไม่เหรอทั้งนี้
โอ้ ปอดอิน
ไปเลยบ้านนี้ไปเลยไปเลย
ไป
อ่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ คลิปนี้ก็เอามาให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงครับ ให้มาเบิ่งวิธีย้ายกุฏิหลังเก่าของหลวงพ่อเขียดเขาเฮ็ดจั่งใด ใช้สูตรแบบใช้คนหามออกมาหลายๆเอาคนหลายๆใช้คนหลายๆเอาครับ หามออกมา ครับคลิปนี้ก็เอาไว้สั้นๆส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยว คลิปหน้ามีหยังใหม่ๆก็จะเอามาให้เบิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับ สวัสดีครับ